พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1033 ทัศนคติของเจ้าหญิง งานเลี้ยงทั้งหมดเงียบลง ด้วยคำพูดของเฟิงเสี่ยวทุกคนมองมาที่เธอด้วยความสนใจ คนเดียวได้กวาดล้างทุกคนที่อยู่ภายใต้ระดับนักบุญในสวรรค์หลี่เหิน ผู้อาวุโสเสี่ยวยิ้มและกล่าวว่าข้าได้ยินมาว่าผู้อาวุโสของสวรรค์หลี่เหินหวังชวนได้รับการกล่าวโดยผู้อาวุโสของสวรรค์หลี่เหินให้ยืนอยู่คนเดียวบนขั้นของเขา ใครที่อยู่ใต้ระนาบของนักบุญมีความทะเยอทะยานมากพอที่จะกวาดล้างผู้ฝึกตนทั้งหมดของสวรรค์หลี่เหินที่อยู่ใต้ขั้นนักบุญ หลายคนเดาว่าจริงๆแล้วเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไรและจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียน ก่อนหน้านี้เย่ฟู่เทียนเคยถูกเสนอชื่อให้เป็นคนรับใช้ของเจ้าหญิงทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดบางแห่งให้ความสนใจกับสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เมื่อเห็นผู้คนจำนวนมากมองไปที่เย่ฟู่เทียนผู้อาวุโสเสี่ยวก็หันไปทางเขาเขายิ้มและกล่าวว่าโอ้คนรับใช้ของชิงหยวนมีความทะเยอทะยานมากยอดเยี่ยม เซียชิงหยวนมองไปที่เย่ฟู่เทียนผู้ชายคนนั้นไม่เคยโดดเด่นแต่เธอไม่คิดว่าเขาพูดกันหมดไม่ว่าเขาจะโอ้อวดอะไรก็ตามเขาก็ทำได้ พ่อของเธอยกย่องเขาโดยบอกว่าเขาสามารถสั่งก้าวรัฐได้ด้วยตัวเองแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้เทคนิคทั้งหมดของเขาแต่หวังชวนก็อาจจะยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เจ้าคือเย่ฟู่เทียนราชินีเสี่ยวจ้องมองไปที่เขาและเธอก็ยิ้มเล็กน้อยแม้ว่าเธอจะยิ้มแต่ก็ยังมีบรรยากาศของขุนนางที่ไม่มีใครกล้าดูหมิ่น เย่ฟู่เทียนลุกขึ้นและโค้งคำนับต่อราชินีเสี่ยวข้าคือเย่ฟู่เทียนเจ้าวังแห่งพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ในรัฐแห้งแล้งสวัสดีเจ้าหญิง ราชินีเสี่ยวพยักหน้าให้เขาเจ้าเป็นมังกรในหมู่มนุษย์อย่างแท้จริงไม่น่าแปลกใจที่จักรพรรดิทรงมีพระทัยอย่างสูงข้าขอให้เจ้าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในการฝึกฝนของเจ้า ขอบคุณมากเย่ฟู่เทียนกล่าวเขากลับนั่งลง เย่ฟู่เทียนเป็นคนรุ่นน้องดังนั้นแม้ว่าจะมีการโอ้อวดเกี่ยวกับเขานักบุญก็ไม่ยอมพูดอะไรยิ่งกว่านั้นเจ้าภาพงานเลี้ยงของวันนี้คืออาวุโสมารเสี่ยวและราชินีเสี่ยวและเนื่องจากพวกเขาไม่ได้พูดมากเกินไปย่อมไม่มีใครกล้าทำอย่างไรก็ตามถ้อยคำเหล่านี้ดูประจบสอพลอเกินไป หวังชวนแห่งสวรรค์หลี่เหมินซวนหยวนอ้าวแห่งวังซวนหยวนกงซุนจงแห่งหุบเขาเมคาศักดิ์สิทธิ์ฉินไปแห่งวังฉินและเหยาชีแห่งวังศักดิ์สิทธิ์เหยาไต่ล้วนกล่าวกันว่าต่ำกว่าระดับนักบุญแทบไม่มีใครเทียบได้เสี่ยวเชียนเหอกล่าวข้างผู้อาวุโสเสี่ยว สายตาของเขาจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนและเขากล่าวว่าแน่นอนว่าเจ้าและหยูเซิงเคยต่อสู้ทางของเจ้าผ่านวัดจิวเทียนไปยังสวรรค์ชั้นที่9และเมื่อไม่นานมานี้หยูเซิงเอาชนะลู่เฉิงดังนั้นเจ้าสองคนจึงคู่ควรที่จะอยู่ในระดับเดียวกับพวกเขา ด้วยเหตุนี้จักรพรรดิทรงนับถือท่านอย่างสูงและทรงตั้งชื่อท่านว่าคนรับใช้ของเจ้าหญิงแต่เจ้ายังเด็กโปรดอย่าลืมว่าเจ้ามาอยู่ที่ใดและมองดูบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรจักรพรรดิเซี่ย ฝึกฝนความชอบธรรมของเจ้าและป้องกันความเย่อหยิ่งและรับใช้ฝ่ายเจ้าหญิงอย่างดี ทุกคนพยักหน้าตามคำพูดของเขาเสี่ยวเชียนเหอเป็นอาของเจ้าหญิงดังนั้นเขาจึงมีสิทธิ์ที่จะเตือนเย่ฟู่เทียนถึงสถานที่ของเขา ไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสมในสิ่งที่เขาพูด เซียชิงหยวนเหลือบมองที่เสี่ยวเชียนเหอเธอไม่คิดว่าเขาจะพูดเขาเป็นลุงของเธอและคำพูดของเขาไม่มีอะไรผิดแต่เธอรู้ว่าเย่ฟู่เทียนแตกต่างจากคนอื่นๆเขาเป็นคนที่หยิ่งผยองถึงกระดูกของเขาแม้แต่ตอนที่เผชิญหน้ากับเธอเขาก็ไม่เคยก้มศีรษะเลยแม้แต่น้อยและได้ต่อสู้กับเธอที่สุสานจักรพรรดิ ยิ่งกว่านั้นพ่อของเธอไม่ได้ตั้งชื่อให้เขาว่าคนรับใช้ของเธอเพราะเขาต้องการให้เขารับใช้และปกป้องเธอจริงๆมันเป็นการเตือนผู้คนในอาณาจักรของเขาว่าอย่ากระทำการต่อต้านเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ สถานะปัจจุบันของเย่ฟู่เทียนก็ลึกลับมากเช่นกันและเขาต้องชัดเจนมากว่าทำไมพ่อของเธอถึงช่วยเขาเธอรู้ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้ามาระยะหนึ่งแล้ว และเท่าที่เธอรู้ว่าเขาไม่รู้ว่าพ่อของเธอจัดการกับเขาอย่างไรในช่วงเวลานั้นโดยไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปพร้อมกับการสูญเสียภรรยาทำให้เขาเป็นโรคซึมเศร้า ต่อมาพ่อของเธอได้เลือกที่จะปกป้องเขาเขาไม่ได้ถามว่าทำไมแต่เขาต้องคาดเดาดังนั้นผู้ชายคนนี้จึงไม่กลัวเธอและไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนรับใช้ของเธอ คำพูดของเสี่ยวเชียนเหอจะไม่มีปัญหาหากพวกเขาไปรบกวนอื่นแต่เย่ฟู่เทียนคงจะไม่พอใจกับพวกเขา เธอมองไปที่เย่ฟู่เทียนและเห็นเขามองไปที่เสี่ยวเชียนเหอไม่มีความสุขหรือความโกรธในดวงตาลึกของเขาแต่หยูเซิงข้างหลังเขาดูไม่มีความสุข ดูเหมือนว่าเขาไม่คิดว่าเสี่ยวเชียนเหอจะให้คำแนะนำแก่เย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนยิ้มให้เสี่ยวเชียนเหอและพยักหน้าข้าจะจำคำพูดของผู้อาวุโสได้แน่นอน เสี่ยวเชียนเหอจ้องมองที่เขาเมื่อเห็นทัศนคติของเขาเขาก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่เขาเริ่ม แต่ในขณะนั้นเย่ฟู่เทียนกล่าวต่อว่าแม้ว่าข้าจะได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาทและได้เป็นข้ารับใช้ขององค์หญิงแต่ข้าก็ไม่เคยรู้สึกพอใจในตนเอง ด้วยเหตุนี้สำหรับการดูถูกร่างใหญ่ของโลกให้ข้าพูดแบบนี้เมื่อปราชญ์แห่งสวรรค์หลี่เหินพ่ายแพ้นักบุญของพวกเขาก็เข้ามาเกี่ยวข้อง อาณาจักรของจักรพรรดิเซี่ยทั้งหมดต้องรู้เรื่องนี้เนื่องจากผู้ปลูกฝังหลายคนได้เห็นด้วยตัวเองดังนั้นเมื่อข้าบอกว่าไม่มีใครคู่ควรในสวรรค์หลี่เหินที่ต่ำกว่าระดับนักบุญไม่มีใครสามารถจับผิดกับคำพูดเหล่านั้นได้ นี่มันมากเกินไป ไม่เป็นไรถ้าคนอยากจะบอกว่าเขาหยิ่งหรือไม่รู้จักที่ของเขาแต่นักบุญที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็คือนักบุญที่เข้าไปเกี่ยวข้องพวกเขาล้อมเย่อูเฉินและนักบุญดับลีหยางทำให้เขาบาดเจ็บแล้วพวกเขาก็อยากจะแซงทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเป็นไปไม่ได้ ช่างเป็นคนดื้อรั้นจริงๆหลายคนคิดอย่างลับๆขณะมองไปที่เย่ฟู่เทียนเขาเป็นแบบนี้แม้กระทั่งต่อหน้าราชินีและพี่ชายของเธอเองเขาเป็นรุ่นน้องที่บ้าและหยิ่งจริงๆเห็นได้ชัดว่าเย่ฟู่เทียนจะไม่ยอมรับคำเตือนของเสี่ยวเชียนเหอ เขายืนหยัดในความเย่อหยิ่งของเขา สายตาของเสี่ยวเชียนเหอจับจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนจากนั้นเขาก็ยิ้มและพูดว่าดังนั้นจึงมีความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างเจ้ากับสวรรค์หลี่เหิน ไม่มีอะไรผิดปกติกับสิ่งนั้นนี่เป็นเพียงความไม่ลงรอยกันเล็กน้อยบนเส้นทางของการฝึกฝนข้าหวังว่าเจ้าจะมีความกระตือรือร้นในการรับใช้เจ้าหญิง เย่ฟู่เทียนมองย้อนกลับไปที่เสี่ยวเชียนเหอแม้ว่าเสี่ยวเชียนเหอจะพูดเหมือนไม่มีปัญหาแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาพยายามจะพูดออกมา ยิ่งกว่านั้นใครที่เชิญเขามาในวันนี้ ผู้อาวุโสเสี่ยวจะไม่สนใจเรื่องของรุ่นน้องของเขา และราชินีเสี่ยวและเซียชิงหยวนก็มีโอกาสน้อยลงสำหรับเสี่ยวเซิงมันอาจจะไม่ได้อยู่ในอำนาจของเขา ดูเหมือนว่าความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือเสี่ยวเชียนเหอ เขาพยายามค้นหาอะไร เหตุใดเขาจึงเชิญเขาแล้วจึงพยายามยั่วโมโหเขาด้วยคำพูดของเขา จักรพรรดิและเจ้าหญิงรู้ดีถึงนิสัยของข้าพวกเขาสามารถเข้าใจข้าเย่ฟู่เทียนยังคงสุภาพมากไม่ว่าเขาจะคิดอย่างไรเขาก็ไม่สามารถรุกรานพี่ชายของราชินีต่อหน้าเธอได้ โดยธรรมชาติแล้วเขาจะให้ความเคารพต่อเซียชิงหยวนภานอก จักรพรรดิเซี่ยจงใจปกป้องเขาทั้งโดยการปิดข่าวเกี่ยวกับสงครามศักดิ์สิทธิ์และโดยการตั้งให้เขาเป็นคนรับใช้ของเจ้าหญิงเขาชัดเจนมากในตำแหน่งของเขาในข้อตกลงนี้และรู้ว่าจักรพรรดิและเจ้าหญิงสนับสนุนเขา หากเป็นเพียงแค่สวรรค์หลี่เหินเขาก็จะทำให้พวกเขาอับอายได้อย่างสมบูรณ์หลังจากที่พวกเขาทำก่อนถ้าจักรพรรดิเซี่ยอยู่ที่นั่นพวกเขาคงไม่กล้าทำอะไร แต่เสี่ยวเชียนเหอเป็นลุงของจักรพรรดิและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจักรพรรดิเซี่ยและเซียชิงหยวนถ้าเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทำให้เขาขุ่นเคืองเขาก็จะไม่ทำอย่างไรก็ตามเขาจะไม่ยอมให้ความจริงที่ว่าเขาไม่ต้องการที่จะรุกรานเสี่ยวเชียนเหอทำให้ความมุ่งมั่นของเขาสั่นคลอน เสี่ยวเชียนเหอให้ความสำคัญกับเจ้ามากจริงๆขุนนางเย่เหยาชิกล่าวพร้อมกับหัวเราะเงียบๆข้างๆเย่ฟู่เทียน ให้ความสำคัญกับข้าเย่ฟู่เทียนตอบกลับดูเหมือนเขาไม่เห็นด้วยกับคำเหล่านี้ทำไมเธอถึงพูดอย่างนั้น เจ้าต้องไม่เคยได้ยินว่าเสี่ยวเชียนเหอเคยบอกราชินีเสี่ยวว่าเขาต้องการให้เสี่ยวเซิงเข้าไปในวังของจักรพรรดิเซี่ยเหยาชิกล่าวด้วยรอยยิ้ม ตระกูลเสี่ยวมีความเจริญรุ่งเรืองในขณะนี้เนื่องจากราชินีมาจากตระกูลของพวกเขาแต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการก้าวไปอีกขั้น เสี่ยวเซิงเป็นพรสวรรค์ที่โดดเด่นและเป็นญาติของราชินีเสี่ยวและเจ้าหญิงช่างเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเห็นได้ชัดว่าเขาเข้ามาในวังเพื่อที่เขาสามารถช่วยเซียชิงหยวนได้ในอนาคต เหยาชิก้มศีรษะและพูดต่อเจ้าบอกข้าว่านี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครสักคนเหรอ แม้ว่าเธอกำลังพูดไม่ชัดเจนแต่เย่ฟู่เทียนเข้าใจสิ่งที่เธอหมายถึงเขารู้สึกประหลาดใจเธอเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจนจริงๆเหรอ เขาไม่เคยจะคิดเรื่องนี้ ในบรรดาลูกๆของจักรพรรดิคนโปรดของเขาคือเซียชิงหยวนและเขาเคยพูดด้วยว่าพรสวรรค์ของเธอเกินความสามารถของเขาเองหลายคนคาดการณ์ว่าผู้ที่จะปกครองอาณาจักรของจักรพรรดิเซียไม่ใช่เจ้าชายแต่เป็นเจ้าหญิง เซียชิงหยวนเป็นลูกสาวคนเดียวของราชินีดังนั้นกลุ่มเสี่ยวจะสนับสนุนเธอโดยธรรมชาติด้วยเหตุนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเซียชิงหยวนและเสี่ยวเซิงจึงใกล้ชิดกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องอื่นๆดังนั้นถ้าเสี่ยวเซิงกลายเป็นผู้ช่วยของเซียชิงหยวนตำแหน่งของเขาจะสูงแค่ไหนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และพันธมิตรการแต่งงานระหว่างตระกูลเสี่ยวและหุบเขาเมฆาสวรรค์จะช่วยได้เพียงเท่านี้ จากสิ่งนี้เสี่ยวเชียนเหอย่อมไม่ต้องการเห็นใครอื่นนอกจากเซียชิงหยวนซึ่งจักรพรรดิจะทรงให้ความสำคัญอย่างสูง เย่ฟู่เทียนมาจากอาณาจักรเล่าและอยู่ในกลุ่มของจักรพรรดิเซี่ยและยิ่งกว่านั้นยังได้รับมอบหมายให้เป็นคนรับใช้ของเจ้าหญิงบางทีอาจเป็นเพราะเหตุนี้เองที่เขาดึงดูดความสนใจของเสี่ยวเชียนเหอ เย่ฟู่เทียนก็ตระหนักได้ว่าทำไมเขาถึงรู้สึกเหมือนกับเสี่ยวเชียนเหอกำลังเรียกเขาออกมาเขากำลังฟังเขาออกมาจริงๆและไม่ใช่เพียงแค่นั้นเขาอาจจะฟังความต้องการของเจ้าหญิงในเวลาเดียวกัน ในกรณีนั้นการได้รับความโปรดปรานจากจักรพรรดิเซี่ยและเจ้าหญิงก็เท่ากับการล่วงละเมิดเสี่ยวเชียนเหอ ตำแหน่งของฝ่ายตรงข้ามถูกกำหนดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสวรรค์หลี่เหินและความเย่อหยิ่งของเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับมันน้อยลง ขอบคุณที่เตือนเขาพูดกับเหยาชิท่าไม่ใช่เพราะเธอเขาคงไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนขนาดนี้ ทั้งสองคนกำลังสื่อสารกันผ่านเจตจำนงทางจิตวิญญาณดังนั้นมันจึงใช้เวลาเพียงสั้นๆเสี่ยวเชียนเหอเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นยิ้มและกล่าวว่าหลายคนบอกว่าเจ้าไม่มีที่เปรียบในเก้ารัฐและเป็นที่ชื่นชอบอย่างสูงจากจักรพรรดิเนื่องจากเจ้าคงมั่นใจในตัวเองบางทีเจ้าอาจมีคุณสมบัติที่จำเป็นจริงๆที่จะให้ชื่อของเจ้าเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่พูดอีกเจ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ชิงหยวน เขาหันกลับมามองเซียชิงหยวน เย่ฟู่เทียนรีสายตาลงเล็กน้อยเสี่ยวเชียนเหอนี้ฉลาดวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้าปู่ของเซียชิงหยวนเขาอยู่ในงานเลี้ยงนั้นเทียบเท่ากับการท้าทายเสี่ยวเชียนเหอ และเนื่องจากเสี่ยวเชียนเหอเป็นลุงของเซียชิงหยวนเขาถามเธอว่าเธอมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่หมายความว่าเธอต้องประกาศตำแหน่งของเธอ เซียชิงหยวนจ้องมองที่เย่ฟู่เทียนด้วยดวงตาที่สวยงามของเธอขณะที่ทุกคนจ้องมองมาที่เธอดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดอยากรู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับเย่ฟู่เทียน คนนี้หยิ่งและไม่รู้จักที่ของเขาเขาไม่เข้าใจกฎเกณฑ์เธอกล่าวเสี่ยวเชียนเหอยิ้มเมื่อได้ยินเรื่องนี้ แต่เซียชิงหยวนยังคงพูดต่อเย่ฟู่เทียนเจ้าอวดดีว่าไม่มีใครรู้จักระดับปราชญ์ในสวรรค์หลี่เหินสิ่งนี้ได้สร้างความขุ่นเคืองให้กับผู้คนในสวรรค์หลี่เหินถือโอกาสนี้จัดการให้เรียบร้อยและหากเจ้าแพ้เจ้าต้องกลับไปยังแดนล่าง มีความโกรธอยู่ในเสียงของเธอ พลิกฟ้าสยบปฐพี The Legend of Futian ตอนที่ 1034 ใครมีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับข้า หลายคนคิดลึกหลังจากได้ยินคำพูดของเซียชิงหยวนในงานเลี้ยง เซียชิงหยวนหมายความว่าอย่างไร ดูเหมือนว่าเธอกำลังด่าเย่ฟู่เทียนแต่เธอก็อนุญาตให้เขามีส่วนร่วมกับสวรรค์หลี่เหินเมื่อหวังชวนไม่อยู่ไม่มีสิทธิ์ของสวรรค์หลี่เหินคนไหนที่สามารถพาเย่ฟู่เทียนไปได้ มันเป็นสิ่งที่ปัจจุบันจำนวนมากพบว่าน่าขบขันจักรพรรดิเซี่ยทำให้เย่ฟู่เทียนเป็นคนรับใช้ของเจ้าหญิงซึ่งหมายความว่าเย่ฟู่เทียนรับใช้เซียชิงหยวน ในขณะที่คำพูดของเธอดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่เย่ฟู่เทียนหลายคนสงสัยว่าเธอกำลังแสดงความไม่พอใจกับผู้ที่มาจากสวรรค์หลี่เหินหรือไม่ เฟิงเสี่ยวเป็นคนที่ยั่วยุด้วยคำพูดก่อนหน้านี้และเผยแพร่สิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูดให้ทุกคนได้ยินหากเป็นกรณีนี้พวกเขาก็จะต้องออกไปที่นั่นแล้วเท่านั้น ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว เสี่ยวเชียนมองไปที่เซียชิงหยวนดูเหมือนว่าเจ้าหญิงได้ตัดสินใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะมาดูกันว่าเย่ฟู่เทียนทำมาจากอะไร ถ้าเย่ฟู่เทียนกลายเป็นแค่คนบ้าที่ชอบอวดก็ไม่จำเป็นต้องกังวลทั้งจักรพรรดิเซี่ยและเซียชิงหยวนจะไม่ต้องการเย่ฟู่เทียนอีกต่อไป เหยาชีมองเย่ฟู่เทียนข้างๆอย่างดีเธอไม่รู้ว่าเซียชิงหยวนชัดเจนว่าเย่ฟู่เทียนมีความสามารถเพียงใดและเธอไม่รู้ว่าเย่ฟู่เทียนมีพลังมากแค่ไหน อย่างไรก็ตามเธอจะสามารถวัดได้มากหรือน้อยถ้าเขาต้องต่อสู้และเธอก็สามารถบอกได้ว่าทัศนคติแบบใดที่เซียชิงหยวนมีต่อเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนมองไปที่เซียชิงหยวนด้วยท่าทางที่ค่อนข้างแปลกใจคนอื่นอาจรู้จักเพียงเล็กน้อยแต่เขารู้ดีว่าปัจจุบันไม่มีใครรู้ว่าเขามีความสามารถอะไรมากไปกว่าเซียชิงหยวน เซียชิงหยวนได้เรียนรู้มากมายจากการต่อสู้ในสุสานจักรพรรดิและการสู้รบอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ หมอกที่ปกคลุมจิตใจของเย่ฟู่เทียนหายไปในทันทีถ้าเซียชิงหยวนเข้าข้างเขานั่นหมายความว่าเขาได้รับความยินยอมจากจักรพรรดิเซียยอในระดับหนึ่ง สำหรับตระกูลเสี่ยวซึ่งเป็นตระกูลที่ราชินียกย่องจะไม่มีความเสี่ยงใดๆที่จะทำให้เขาเดือดร้อนตราบใดที่เขาไม่ได้ทำให้พวกเขาขุ่นเคืองรุนแรงเกินไป เย่ฟู่เทียนรู้สึกขอบคุณที่เธอทำเพื่อเขาในขณะที่เขาพบว่าบุคลิกของเซียชิงหยวนนั้นน่ารำคาญแต่นั่นก็แทบจะไม่สำคัญเลยเนื่องจากท่าทางของคนคนหนึ่งมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด แต่แล้วอีกครั้งเซียชิงหยวนอาจหมายถึงทุกคำที่เธอด่าเขาด้วยหากมีโอกาสได้นำเสนอตัวเขาเองเขาคงไม่สงสัยเลยว่าเซียชิงหยวนจะต้องการเอาชนะเขาให้ได้อย่างแท้จริง เย่ฟู่เทียนโค้งคำนับและยืนขึ้นดูสุภาพและให้เกียรติอย่างมากเขาเป็นลูกน้องของเซียชิงหยวนดังนั้นเขาจึงต้องเล่นบทนี้ด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง มีพื้นที่ว่างในงานเลี้ยงแม้ว่าสถานที่นั้นไม่ได้เล็กนักแต่เห็นได้ชัดว่ายังไม่เพียงพอสำหรับการต่อสู้ของปราชญ์ระดับสุดยอด อย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนไม่ได้สนใจเลยเขาเดินไปตรงกลางและโค้งคำนับให้ผู้อาวุโสเสี่ยวและราชินีเสี่ยวบนแท่นโดยกล่าวว่าวันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองวันเกิดของเจ้าผู้อาวุโสเสี่ยว ในฐานะรุ่นน้องที่ได้รับเชิญให้เข้ารอเรือไม้เอกวอแหวนงานปกติแล้วข้าไม่เห็นว่าเหมาะสมที่จะทำให้เสียอารมณ์ของงานด้วยการต่อสู้ที่นี่ ดังนั้นข้าอยากเล่นเพลงที่นี่แทนเป็นวิธีฉลองวันเกิดของเจ้าผู้อาวุโสเสี่ยวข้าจะขับไล่เจตจำนงดาบของนักดาบแห่งสวรรค์หลี่เหินด้วยทำนองเพียงอย่างเดียว เย่ฟู่เทียนพูดจบและหันไปมองนักดาบแห่งสวรรค์หลี่เหินโดยกล่าวว่าในเมื่อพวกเจ้าทุกคนศิษย์ของสวรรค์หลี่เหินอ้างว่าข้าแค่โอ้อวดดังนั้นพวกเจ้าทุกคนที่อยู่ใต้ขั้นนักบุญอย่าลังเลที่จะมาที่ข้าทันที เขานั่งไขว่าห้างทันทีที่เขาทำเสร็จจิตวิญญาณกู่ฉินปรากฏตัวต่อหน้าเขา เขาเริ่มดึงสายโดยไม่ต้องรอให้พวกเขาเคลื่อนไหวไม่นานก็ได้ยินเสียงทำนอง หลังจากนั้นงานเลี้ยงก็เงียบลงอย่างผิดปกติมีเพียงเสียงทำนองในอากาศทุกคนหันมามองชายหนุ่มผมสีเงินที่นั่งอยู่คนเดียวราวกับว่าเขาเป็นเพียงคนเดียวที่ควรค่าแก่การใส่ใจในตอนนี้ มีความเหงาที่ได้ยินในทำนองของเขาราวกับว่าเขาโดดเดี่ยวจากโลกภาพประกอบที่สดใสผุดขึ้นในใจของทุกคนที่อยู่ในระยะที่ได้ยินแม้จะเป็นศูนย์กลางของฝูงชนที่มีชีวิตชีวาแต่เขาก็ดูโดดเดี่ยวโดยสิ้นเชิง ไปกันเถอะนักบุญดาบชั้นนำของศิษย์สวรรค์หลี่เหินกล่าวร่างหนึ่งหลังจากนั้นอีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นนักดาบหลายคนเดินไปด้วยกันและล้อมเย่ฟู่เทียนไว้ตรงกลาง โม่หลี่แห่งสวรรค์หลี่เหินนั่งไขว่าห้างต่อหน้าเย่ฟู่เทียนและหยิบกู่ฉินออกมาด้วย เฟิงเสี่ยวยืนอยู่ข้างเขาในขณะที่คนอื่นๆยืนล้อมรอบเย่ฟู่เทียนและเจตจำนงดาบเล็ดลอดออกมา เจ้าสามารถเคลื่อนไหวได้เย่ฟู่เทียนกล่าวหนึ่งในนั้นที่ยืนอยู่ต่อหน้าเย่ฟู่เทียนยิงด้วยเจตจำนงดาบเกี่ยวกับตัวเขาทันทีที่เย่ฟู่เทียนพูดจบโดยไม่ลังเลใดๆทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้กันมากและการบีบอัดดาบจะโจมตีในบริเวณใกล้เคียงที่เล็กมากจะเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งเนื่องจากความสามารถในการทำลายล้างของการโจมตีดังกล่าวจะน่ากลัว ดาบจะดังขึ้นพร้อมกับเสียงแหลมสูงเมื่อมันพุ่งไปที่เย่ฟู่เทียนด้วยความเร็วที่เห็นได้ชัด เย่ฟู่เทียนดึงสายและส่งเสียงดนตรีขึ้นไปในอากาศซึ่งถูกเปลี่ยนเป็นพลังแห่งกฎอันน่าสะพรึงกลัวทำลายเจตจำนงของดาบที่เข้ามา วูพายุออร่าดาบอันน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นในทันทีผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดจากสวรรค์หลี่เหินระเบิดด้วยดาบอันน่าสะพรึงกลัว แรงกดดันอันแผ่วเบาพัดพาไปทั่วทั้งงานเลี้ยงกลายเป็นพายุที่น่าสะพรึงกลัวนักบุญหวังม่านแสงแยกสนามรบนั้นออกจากโลกภายนอก พายุออร่าดาบอันน่าสะพรึงกลัวถูกฉีกผ่านอวกาศตามเจตจำนงของดาบที่ไร้ขอบเขตตั้งใจที่จะฟันเย่ฟู่เทียนลง เย่ฟู่เทียนไม่ได้เคลื่อนไหวและพวกที่มาจากสวรรค์หลี่เหินก็เช่นกันมันเป็นเพียงดนตรีและเจตจำนงดาบที่ปะทะกัน พื้นที่เล็กๆนั้นดูเหมือนวันโลกาวินาศในช่วงเวลานั้น เย่ฟู่เทียนเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้สึกถึงสิ่งนั้นและยังคงเล่นเพลงของเขาอย่างเงียบๆทำนองของเขาทะลุผ่านพายุออร่าของดาบและได้ยินจากภายนอกกฎเกณฑ์อันน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นรอบๆร่างผู้เดียวดายนั้น ขณะที่เล่นเพลงต่อไปคลื่นเสียงก็พุ่งออกมาและอากาศดูเหมือนจะถูกตัดออกมันฉีกผ่านพายุแห่งเจตจำนงดาบและฉากก็ดูบาดใจ เสียงเพลงที่โม่หลี่กำลังเล่นอยู่ก็ได้ยินเช่นกันเปลี่ยนเป็นเจตจำนงดาบที่เฉียบแหลมอย่างยิ่งราวกับมีเส้นได้เป็นพันๆเส้นทุกเพลงที่เขาเล่นนั้นรู้สึกเหมือนดาบแทงเข้าไปในจิตใจของเย่ฟู่เทียน ที่แย่ไปกว่านั้นยังคงมีเจตจำนงดาบที่ไร้ขอบเขตมุ่งตรงไปยังเย่ฟู่เทียนที่เล็ดลอดออกมาจากพายุที่ถูกตัดออกก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนยังคงดูราวกับว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเขายังคงนั่งในที่ที่เขาอยู่เงียบๆต่อแปรวกับว่าดาบนับไม่ถ้วนตัดร่างกายของเขาและแทงเข้าไปในเจตจำนงทางจิตวิญญาณของเขาเย่ฟู่เทียนในสถานการณ์ที่เขาถูกจับได้รู้สึกราวกับว่าเขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในช่วงเวลาใดก็ตาม แต่แล้วอีกครั้งเขายังคงเล่นเพลงของเขาในความเงียบทำนองของเขาเหงาและเศร้าแต่ก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งยวดอยู่ภายในราวกับจะประกาศให้โลกรู้ว่าถึงแม้เขาจะสร้างศัตรูกับคนทั้งโลกเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมและจิตใจของเขายังคงไม่สั่นคลอน ผมของเย่ฟู่เทียนปลิวไสวในพายุดุจดาบเสื้อผ้าของเขาปลิวว่อนในอากาศเขาเปล่งรัศมีแห่งกฎเกณฑ์เกี่ยวกับตัวเขาในขณะนั้นว่าไม่มีเจตจำนงดาบใดสามารถตัดได้การผสมผสานของกฎดวงดาวและอวกาศนักบุญดูเหมือนจะสามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่เล็ดลอดออกมาจากเย่ฟู่เทียน เขาวางการป้องกันอย่างสมบูรณ์ไว้รอบๆร่างกายของเขาในขณะที่พลังแห่งกฎของเขายังคงโหมกระหน่ำในขณะที่ถูกปกคลุมไปด้วยทำนองของเขา ผู้แข็งแกร่งจากสวรรค์หลี่เหินขมวดคิ้วอย่างอ่อนโยนและระเบิดเจตจำนงดาบที่ยิ่งใหญ่กว่าบางคนถึงกับปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งชีวิตของพวกเขา โม่หลี่ดึงสายอย่างบ้าคลั่งตั้งใจที่จะเจาะจิตใจของคู่ต่อสู้โดยใช้ทำนองของเขาในความพยายามที่จะส่งผลกระทบต่อเย่ฟู่เทียน อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็พบว่าเย่ฟู่เทียนดูราวกับว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลย พายุที่เกิดจากบทเพลงของเย่ฟู่เทียนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆปกคลุมพื้นที่ที่ไร้ขอบเขตพื้นที่แคบเต็มไปด้วยพลังทำลายล้างในอวกาศทำให้หลายคนรู้สึกว่าถูกคุกคาม ในที่สุดนักดาบก็เคลื่อนไหวร่างกายของเขาพุ่งตรงราวกับดาบฟาดฟันตรงไปยังเย่ฟู่เทียนการโจมตีเพียงครั้งเดียวสามารถฆ่าชีวิตและแบ่งพื้นที่ได้ เย่ฟู่เทียนยังคงนั่งเงียบๆและไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นนักดาบรู้สึกได้ถึงพลังทำลายล้างที่วาบวาบอยู่ในใจในขณะนั้นทำให้เขาสั่นสะท้านในจิตวิญญาณของเขาเอง ในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาดูเหมือนจะหยุดไปพร้อมกันพายุทำลายล้างปกคลุมเขาและเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างแรงกล้า พลังของกฎเกณฑ์และพลังจิตจะโจมตีขนาดนี้ได้อย่างไร ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีที่พึ่งโดยสิ้นเชิง คนทั้งโลกอ้างว่าข้าดื้อด้านและหยิ่งแต่ทำไมข้าต้องพิสูจน์อะไรให้โลกรู้ด้วยเย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างใจเย็น เขาดึงสายเมื่อพูดจบนักดาบคนนั้นคำรามและพ่นเลือดออกมาในขณะนั้นขณะที่ร่างกายของเขาตกลงไป เขาไม่ได้อยู่คนเดียวนักดาบของสวรรค์หลี่เหินทุกคนรอบตัวเขาถูกโจมตีด้วยเสียงเพลงของเขาในเวลาเดียวกันในขณะนั้นทำนองเพลงของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นการโจมตีทางวิญญาณที่แท้จริงแทรกซึมเจตจำนงของพวกเขาที่นั่น พวกเขาทั้งหมดประสบภาพหลอนที่นั่นแล้วรู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังอยู่ภายใต้อำนาจของแสงแห่งวันโลกาวินาศ นั่นไม่ใช่ทั้งหมดร่างกายของพวกเขาดูเหมือนจะแข็งจนแทบจะขยับไม่ได้ ข้าเป็นใครๆที่ต่ำกว่าขั้นนักบุญจากสวรรค์หลี่เหินที่มีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับข้านิ้วของเขาดึงสายยออีกครั้งเมื่อเขาพูดจบผู้คนรอบๆตัวเขาต่างก็ส่งเสียงฮึดฮัดและคายเลือดออกจากปาก ในทันทีสายบนเครื่องดนตรีของโม่หลี่ก็ขาดตรงนั้นแล้วใบหน้าของเขาขาวราวกับกระดาษพื้นที่ทั้งหมดเต็มไปด้วยเพลงของเย่ฟู่เทียนและพายุที่พัดผ่านราวกับว่าทุกคนอยู่ภายใต้การควบคุมของเย่ฟู่เทียน ใครที่ต่ำกว่าขั้นนักบุญจากสวรรค์หลี่เหินมีคุณสมบัติที่จะต่อสู้กับข้า ไม่มีนักดาบแห่งสวรรค์หลี่เหินคนไหนกล้าขยับกล้ามเนื้อและไม่มีใครมีกำลังพอจะทำได้ เย่ฟู่เทียนยังคงเล่นอย่างไม่ใส่ใจอย่างไรก็ตามทำนองอันบ้าคลั่งของเขาใกล้จะจบลงแล้วกลับกลายเป็นเงียบสงัดแต่ก็โดดเดี่ยว ราวกับว่าเขาต้องการความเข้าใจจากใครก็ไม่รู้และเขาไม่มีอะไรจะพิสูจน์ให้โลกรู้ มีหลายคนที่สงสัยเขาซึ่งมาจาก9รัฐของโลกเบื้องล่างในขณะที่บุคคลสำคัญหลายคนมองว่าเขาขัดขืนและดื้อรั้นเกินไปแต่เขาไม่เหมาะที่จะยืนเคียงข้างกับอัจฉริยะที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดแต่แล้วไงต่อ เซียชิงหยวนอนุญาตให้เขาต่อสู้ดังนั้นเขาจึงเอาชนะทุกคนจากสวรรค์หลี่เหินซึ่งไม่ใช่นักบุญด้วยเพลงเดียว ทำนองของเขาค่อยๆใกล้เข้ามาในขณะที่ผมของเขาเป็นลอนเขายังคงนั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆราวกับว่าเขาไม่เคยทำอะไรเลย อย่างไรก็ตามทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างตกตะลึงอย่างมากเขาจัดการกับการโจมตีของนักดาบด้วยการควบคุมกฎและเจตจำนงที่น่าเกรงขามเท่านั้น ทว่าในที่สุดเมื่อเขาจู่โจมโจมตีด้วยจังหวะและการโจมตีด้วยกฎเกณฑ์ไม่มีใครสามารถขวางทางเขาได้ ไม่มีใครสามารถทำเช่นนั้นได้ ไม่สำคัญว่าพวกเขาเป็นผู้ปลูกฝังจากสวรรค์หลี่เหินผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม ทุกคนในปัจจุบันต่างจับตาดูเขาเพลงหนึ่งดูเหมือนจะทำให้พวกเขาตระหนักว่าชายหนุ่มผมสีเงินจากเก้ารัฐมีความภาคภูมิใจเพียงใด ดูเหมือนว่าจักรพรรดิเซี่ยจะทำให้เขาเป็นคนรับใช้ของเจ้าหญิงเนื่องจากรู้ถึงความแข็งแกร่งของเขาและมาชื่นชมเขาด้วยเหตุนี้ เมื่อกล่าวเช่นนั้นความซาบซึ้งของจักรพรรดิเซี่ยที่มีต่อเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะเกินความคาดหมายของทุกคนในปัจจุบัน การอนุญาตที่เซียชิงหยวนมอบให้เย่ฟู่เทียนในการเคลื่อนไหวนั้นน่าสนใจมากกว่าที่เคยเป็นมา นี่เป็นวิธีที่เธอบอกทุกคนว่าเย่ฟู่เทียนเป็นของเธอหรือไม่ เสี่ยวเชียนเหอจ้องมองไปที่ร่างนั้นเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีอันแหลมคมที่เล็ดลอดออกมาจากเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนกำจัดจิตวิญญาณกู่ฉินของเขาและยืนคำนับที่แท่นก่อนจะพูดว่าข้าขอให้เจ้ายกโทษให้สำหรับการขัดจังหวะอารมณ์ของเหตุการณ์ข้าจะออกไปทันที งั้นก็ไปสิเซียชิงหยวนกล่าวก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆเย่ฟู่เทียนขอตัวและจากไปพร้อมกับผู้คนในพระราชวังฉีศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากเสี่ยวเชียนเหอมีวาระของตัวเองเย่ฟู่เทียนจึงไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องเผชิญหน้าและอยู่ข้างหลังในงานเลี้ยง